พ่อลูกเหรอคะ อ๋อพ่อลูกเหรอคะแม่
อื
อุ้ยแม่คะ
ม
พ่อลูกเขาอ้อนกันนะคะ
ไหนไหน อุ้ยจะ
จุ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 
อืม
นี
อื่ ม
อุ้ย ยิ้มหน่อย
อืมอ่อน
นะ
อืม
อืมเพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะ
อืม
นะหนูว่าอยู่วันที่สิบอะ
อืมคิดถึงไหม
สิบเอ็ดนะ
คิดอ่อนปะ
เอ้าเพื่อนเรามาเนี่ย
อืมอืมเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อน
เพื่อนเราบอก ไม่เป็นนี่ไหนเขย่าดูสิไหนเขย่าดูสิ
อี เออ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  มึงไง
ดิ้ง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 ดิ้
ไหนไหนไหนแม่แม่กับน้องพลอย
ง ดิ้ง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  ดิ้ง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 
เพื่อนน่ะ
ดิ้ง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 
อืม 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 ลูกแม่จ๋ายกมือหน่อย
จ้า
ลูกแม่จ๋ายกมือหน่อย อืม
จ้าใครลูกแม่ยกมือขึ้น
เอาเอาเอา
ไหนใครสวยยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นโอ้โห สวย
แม่พาเก็บของเล่น
โอ้ยเป็นอย่างน้องบานนี้
อืม
มาขันพ่อครับแกน้อง
อืม
ยัง ฮึ คือขันครับแกเลย โอ้ย อ๋อนี่แม่มาได้ปะ ลูกใคร ลูกใคร จ๊ะเอ๋ พ่อไม่ได้นอนสามวันแล้ว <laughs> เอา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  ไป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 เล่นไปเล่นกับน้องไป รักไหม รักไหม รักไหม
ยายอย่าส่งเสียงดังค่ะ
รักไหม
เอามาเอามาใส่นี่เร็ว
รักไหม
โอเค
โอ้ยรักรักโอ้ย
เอาวางลง อุ้ย ไหนใครลูกสาวป๊าป๊ายกมือขึ้น
เอายกยกยกมือขึ้นหน่อย ยกมือขึ้นหน่อยลูกสาวป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า เกิดนะเกิดนะเกิดนะ
อย่า ส่งเสียง เอามามาใส่เร็ว
อืม
นะไว้นี่นะ
อืม
เอาไว้ตรงนี้นะไว้ที่ตะกร้า
โอ้ยลูกผมเป็นยังบุมมือนี่ อ้อน ไหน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 แม่จายอยู่ไหนคะ โอ้ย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 มันได้สิตกลูก มันสิตก
จริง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 อ้าววันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน อ้าวนักเรียน เด็กหญิงพลอยยกมือขึ้น นะ นี่ นี่นี่นี่ดูดูอ้าวอันอันนี้ของเด็กหญิงพลอยค่ะเด็กหญิงพลอยเขียนตรงนี้นะคะ เขียนตรงนี้นะคะอันนี้อันนี้ของเด็กหญิงอ้าวเด็กหญิงเพชรค่ะ น้องเพชรนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวน้องเพชรเขียนเลขก่อน เขียนเลขกับแม่ก่อนเอาตัวไหนลูกตัวไหนออกตัวไหนคะงวดนี้ตัวไหนคะเนี่ยเร็ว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 หนึ่งสอ
เอาเสียวต้องพูดเดียว
ง นี่ไงต้องแบ่งกันนะคะคนละอันนี่ไงคะคุณลูกค่ะ